TheRatMan
สุดหมดแล้ว
ใส่เสื้อบริษัทเดอะแรดแมนได้ยังโล
เดอะแมนนะครับ
ไป
อืม
ครับผมหน่อยร้อยโลครับผม
ก็จับเขียดเนาะ
อืมเอา
ลูกศิษย์เดอะแรดแมนครับ
ดูสิ
น้อยเพิ่งรีบน้อย อืมหอยอยู่นู่น
แม่เรา จะเอ๋จะเอ๋นี่
เออแม่นิ่งน้อยเอาพึ่ง
เอาวะ
จะเอจะเอนะครับ
จะเอ๋
อันนี้ก็จะโป่งจะโป่งเลยคน อ่า เรามาทำภารกิจอะไรกันวันนี้
จับเขียดครับผม
โอ้โหตัวอย่างก็อึ่งมันจะมาจับเขียด
อ้าว
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไม่ไหวนะเว้ยขึ้นไม่ไหวนะเว้ย
แกคือวิ่งสวนสบายแท้
อือหิมะลงพี่น้องฝุ่นกุ้มเลย ว้าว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 
เสือออกไหมเพื่อน
โอ้โอ้ยลูกพี่เอ้ยค่อยๆก็ได้ดอกขา เปิด
เออตรงเหล็กนะมันเขียนคณะเขาเขียน
สองตัว
สวัสดีครับผมสุดรวมตะเลดแมนคุณลาหนูครับ
มืด
ครับผม
วันนี้
ตัวนี้สามตัวรวมรุ่นนี้ตัวนึง
เป็นบรรยากาศเอาเห็นตาเขียดอีกวันนี้มาเจ้าเขียดพี่น้องเด่นสุดไอ้นั่น ไอ้อะไรวะ แต่ว่าถ้าจะมีไหมล่ะพี่น้องเขาหวานเขาหมดแล้วแต่ตอนนี้กองทัพเดินโดยท้องหิวเขา
แล้วก็ใส่ไฟยังไง
ดูคนหาเขียดตัวแม่นมาหาผักหวานดิ
เป็นบอกด้วยตาเขียด
โอ้ยง่วงเดอะพิทแมนโอเดอะเลดแมน
อืม อืมดูเป็นไรนี่ตายเลยหลงป่า
มาเขียดคือกันแล้ว
นู่น
หลง
วันนี้เตียวส่วนเลยวันนี้
อีกตัวหนึ่ง
เลย
โอ้ยหลอกขนาดก็มีอยู่ด้วย
ที่ฝูงอีเด้
มีแต่ว่ามันลุกในทิศแล้วนะเนาะ
นี่แต่มันโลกเดคณา
ไหน
เออไฟรอเว้ยมาเถอะโอ้
ถ้าคณาเตียนแม่นอยู่
พัดแต่เลี้ยงอยู่นั่นแหละโมโหหิวเลย
แค่นี้นะนี่
ไม่หนาว
เนาะสำคัญพวกนามันลุกดี
แต่เขาเปิด
น้ำลงมันนะเขียนไม่ยังไอ้นั่น
นอนมันจะมางวยพวกนา
ยังงอน
ถ้าลงถ้าเขาเข้าใหญ่
อันแรกกูแล้วมัน
ถ้าเขาเข้าใหญ่ปุ๊บเขาเปิดน้ำลงนะโอ้ย
คณามันเตียน
เมื่อกี้เขาเดินดูเจ้าผักไม่คือก็ไปเลย
ขึ้น ไปนะ
ไปเลยไม่คือก็ไปนู่นตลาดขาว
ไปนี่คือไปเรื่อยๆมันจะเห็นไหมล่ะพี่น้องเอ้ยมันมีอยู่นะเขียดนี่เดี๋ยวผมจะจับให้ดูด้วย
ไปเรื่อยๆ
โอ้ยเขาป่าเลยเหยียบเลย
โอ้โหบักเอฟเลยอีมูเขียดอีมู เฮ้ยลุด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  นี่พี่น้อง บ้านเห็นเขาเรียกเขียดขาลายเนาะบ้าน ภาษาอีสานเขาเอิ้นเขียดอีมู แต่ภาษากรุงเทพผมไม่รู้เขาเขาเรียกเขียดอะไรนะจ๊ะนะจ๊ะ ทำเมนูได้หลายอย่างครับพี่น้องครับ ทอดก็ได้ทอดก็อร่อยต้มเขาเรียกต้มยำก็อร่อย ไปทำแดดเดียวทอดพี่น้องใส่เกลือแต่ว่า ตอนนี้ มันเป็นแต่ไอ้นี่นะพี่น้องมันเป็นแต่เขาข่าววานใหม่นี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 ่พี่น้องเห็นตาไหม อืม เราสังเกตดูเขียดต้นนะนี่นี่นี่โอ้ยเฮ้ยมันโอ้ยนี่เฮ้ย เขาจะกินข่าวเมื่อก่อนจากแล้ว สังเกตดูพี่น้องถ้าตัวไหนสีสีไฟต่ำใส่จะจับง่ายครับ แต่ตัวไหนถ้าสีไฟสูงใส่จับยาก ไปกินข้าวก่อนพี่น้องจับให้ดูพอเป็นตัวอย่าง อืมฉามฉามตู
ในซองบ่เหรอ
เอาไป เอาเอาเอาไปใส่เบ็ดก็ดีพี่น้องเอาเขียดไปแลกป่าเขาไปเดี๋ยวหาถุงใส่ก่อน
ไปแล้ว
ตอนนี้กำลัง หั่นเก็บสัมภาระพี่น้องเดี๋ยวเวลาไปเขาเรียนหนีไปเพราะท่านเขาข้าจะเก็บเขาเก็บของอยู่นี่เด็ เขาไปในถุงกันหมดเลย ตายแล้วไปพี่น้องโอ้ยดวนโกกากคุยมากมาได้หรอก
บาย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 
ในระบุ
ตายแล้วยังไม่ได้กินน้ำเลย
อ้าวข้าแต่พี่น้องเอ้ยหายไปเขียด ไปทางไหนแล้วคืน ไม่ได้เป็นเหยื่อของใครหรอก พี่น้อง เป็นดองๆแล้ว ซี่โตไป เขียดเขียด อ๋อหนูสำนึกว่าตะเขียด มัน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  มันดูยากด้วยพี่น้องอย่างนี้เพราะว่า เขาหวานเขาเดียวนะเองต้องเดินดูตรงบนภูเขานาเนาะ จับเอาพี่น้องไม่ต้องใช้อุปกรณ์หรอก เอาลุดมือซะ นั่นดินั่นดินั่นดิ <laughs> พี่น้องพี่น้อง ตัวไม่น่ากินนึงนะพี่น้องนะแต่ว่าอร่อยพี่น้อง บ้านนี้ชอบกินของแปลกๆอย่างนั้นนี่เลย โอ้ ม่วนลงไปไหนล่ะ
ก็เพิ่งจะตีไอ้หัวคณะก็เตียนไปนู่นเลย มันก็สวนเองไปเมื่อกี้เลยรถเขียวนั่นน่ะรวม
ไอ้รถวิ่งฝั่งนู้นนะ
เออให้ฟังนี่เนี่ย ผมเห็นอยู่รถคนหลายๆใช่ไหม รถคันสีขาว มันก็เพิ่งจะออกไป
โอ้ยมันมีข้างโคกไหนหน่อยมึงก็จะมั่วหลาย
ตัวหนึ่งฉันก็บังฉันว่า มันครบหรือเปล่าวะ
ผมว่ามันตัวใหญ่ถือว่า
ตอนจับทางคงไม่ให้รวมขาย
เขียดบ้านฉันเป็นตัวอย่างนี้เนี่ย
เอาเอาเอาที่นี่ ตัวใหญ่ด้วยดูนี่เนาะนี่เนาะ ดูนี่เนาะ
นี่นะหมอบอยู่นี่
เรียกนี่ละลูก
คนแรกไม่เห็นเนาะ
โอ้
หลายไฟพูด
โอ้ก็เลยไม่เห็นจริง
นี่ หลายไฟโผดตาลาย
ไหนได้
โอ้ เฮ้ย ไป เอาละพี่น้องชิงกันกับงูละทีนี้ไปกูเอาละตัวนี้ เห่านะงูเห่าน้ำหากินเขียด นู่นไปหาไอ้น้อยนู่น ไอ้น้อยมันชอบงู เงียบก็ยายเด้อไปบ่อนเดิมมัน เขียดเยอะอยู่พี่น้องแต่ว่ามันเมื่อวานเขาก็ยังไม่เอาน้ำลงแช่เนาะ มันอยู่ในบิงนานะ ถ้าเขาเอาน้ำแช่มันจะอยู่ข้างบนเองก็จะจับง่ายกว่านี้เนาะ นี่มันเต้นไปทั่วนะ ใส่เบ็ดเนาะพอดี ใส่เบ็ดพี่น้องเท่านี้ก่อนพอดีเลย วันนี้เราจะมาดู ผู้สาวจับเขียดพี่น้อง วันนี้เราจะมาดูผู้สาวจับเขียดวิธีการจับเขียด เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู เอามาเร็วๆเดี๋ยวจะไปก่อนเลยนี่
สาวอีสานการจับเขียนดู
อืมสาวจับเขียด อืมอืม เดี๋ยว มาบนั้นใส่ถุงมืออย่างดีพี่น้องมือโผล่มันก็ไม่พ้นดำคือเก่าเลยเนาะ โอ้ย นั่น เออแสดงว่ายังมีความเฉียบอยู่ครับ บุ้ยเขาก็ได้เยอะเหมือนกันนี่ว่า นี่พอได้กินพี่น้องเออ อันนั้นเห็นจักจักตายังเขียดเดี๋ยวไปสัมผัสคุณหมอก่อน ดูจักตาเขียดยังครึ่งคืนเลยพี่น้อง
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเอ
เห็นแต่เห็นตัวเลยแกเอ้ย
อดูตัวก็ทำไมกินอิ่มรุ่นนี้
เลี้ยงลูกก็ไม่ใหญ่
<laughs> ให้ผัวมันเลี้ยงกันเลยกันก็ ไป
เอาจนได้วะ แน่แน่ <laughs> ได้แล้ว โอ้โห
เอ
พอได้เขียดแกงเขียด
อพอได้เขียดไปใส่เบ็ด
เออใส่เบ็ดเนาะ
อืม
เออ
เอาเอาเอาเขียดไปแลกปลาเขา ต้นอะไรโกะ มือมือหรือตีนนี่ลูกพี่
ตีน
ตีนหา
กระโดดออก
เห็นไหมเว็บ สองตาเลยเฮ้ย สี่ตาเลย เมียนซ้ำน้ำข้างโอ้โห เอ้ย กูสาขยึก อ๋อ
นั่นน่ะเนาะ
เฮ้ย
นั่นน่ะ
กูเห็นตัวข้างบนสองตัวเลยจองแล้ว ดูตะเขียดไม่ด้วยนั่นอ้าวไปแล้วตัวหนึ่ง
ตกขนาดเลย
ถ้าอันไหนถ้าตีไฟต่ำใส่ไปดวงคืออยู่ ถ้าอันไหนยังไฟสูงอยู่อันตรายที่เจอไม่ได้เนอะเพราะว่า เกี่ยวเตรียมพร้อมแต่ว่าปกติถ้าตีไฟต่ำใส่คือ เองส่งเห็นลบแมบนี่ก็แสดงว่าจีได้กินอยู่เนาะ ถ้าเกิดเองส่งไฟใส่แล้วเบิร์ดเทอร์เลอร์อยู่ไม่ยอมตีไฟต่ำนี่แสดงว่าแกเกียมจะกระโดดเลย ก่อนนี้เคยสรุปเองเมนูตอนเช้า
สีน่ะมึงเห็นไหมยังยังไม่เห็น
ผลงานพี่น้อง คือถ้านับเป็นตัวนี่พี่น้องคือนับไม่ครบพวกนี้
ปล่อยหมดเดือนข่าวเดี๋ยวพี่
ก็พอได้กินเนาะเดี๋ยวตอนเช้าเราจะทำเมนูอะไรก็คอยติดตามกัน ผ่าเขียดเนาะที่ ไว้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นนี่ เขียดเต้นนี่
เกียเต้นเกียเต้น
TheRatMan
เสร็จแล้วเราไปหาเขียดมาพี่น้องวันนี้เราจะทำเมนูดิ่งพระสุธาว่าซั่น
จะพอหนูหน่อย อยากดูอ่ะ
ใส่เกลือนิดหน่อย
ไม่อยากกินเมนู
เออ แล้วก็คอยดูก่อนว่าเมนูมันจะ
พอจะมาแต่ต่อยให้พ่อ
วิธีวิธีวิธีการ เขียดเป็นเราจะ วิธีการเขียดเป็นเราจะทำให้มันเงือบเพยอยู่เราทำไงพี่น้อง เอาเอาเอาเกลือใส่เลยพี่น้องเด้อ
มันจะก็ปกแค่แค่ก็บอกแม่
เอาพอเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเค็ม
มันไม่ใช่
ผงใส่หนาเฮ้าบ่
เรียนรู้ทำไมอ่ะ เนี่ย เมนูหนูอยากกิน
เมนูนู้อยากกิน เขียดทอดดีนะ
ว่ามันกินเขาพอ
นู่นไปกินข้าวกับแม่ไปกินไข่ทอดมา
ไม่ได้อยากกินเมนู แอบก๊กก๊กเนี่ย
โรงเรียนเธอก็มากินมา
ไม่อยากไปโรงเรียน
เหลืองๆเลยพี่น้อง ก็ ทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะมันก็พอได้อยู่ได้กินแหละบ้านเองน่ะมันเวลาเยอะเองก็มีเวลาทำมาหากินเราได้ใช้ชีวิตตาม ตามตาม ไอ้ วิถีของเองตามธรรมชาติของบ้านเองเนาะ ก็หาผักหวานก็ได้กินครับหาเขียดก็ได้กินก็พอได้ใช้ชีวิตพอได้อิ่มท้องพอได้อยู่ได้กินไปตามยถากรรมว่าซั่น ภารกิจก็นั่นแหละตามพี่น้องเห็นเลยเนาะก็ได้อยู่ได้กินก็ ฝากอีกเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เดนแมนดาวันนี้ก็ โชคดี สวัสดีครับ
TheRatMan.